สวัสดีค่ะ พี่เมย์ เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อนิตติ้งผ่าหน้ามีฮูดแล้วก็ถักสลับสีนะคะ รหัสคลิปคือ MF150 ข้อมูลพี่เมย์จะเก็บไว้ที่เว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์ของพี่เมย์ก็จะชื่อ www Mathineehandmade ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ คุณกดตรงคำอธิบายใต้คลิปมาแล้วมันจะพามาหาข้อมูลที่เว็บไซต์พี่เมย์ เรามาดูภาพต้นแบบก่อนนะคะ ข้อมูลใน EP 1 นี้นะ พี่เมย์จะอธิบายภาพรวมก่อนที่เราจะลงมือถัก ให้ดูอุปกรณ์ที่พี่เมย์ใช้นะคะ หาแรงมือ 10 เซนออกมา แล้วเราก็จะเริ่มต้นโดยการที่ถักลายลูกฟูกใหญ่ เรามาดูภาพรวมของเสื้อตัวนี้ก่อน เสื้อตัวนี้มีเจ้าภาพใหม่นะคะ คุณโอวิชุดานะคะ ส่งไหมมาให้พี่เมย์ เป็นสีแดงนะคะ สีแดง 1,000 กรัม แล้วก็สีแต่งคือสีขาว 300 กรัมนะคะ เป็นไหมพรมค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ พี่เมย์สอนฟรีที่ YouTube นะ ค่อยๆตาม คลิปจะค่อยๆทยอยออกมานะคะ ทรงเสื้อจะเป็นทรงนี้ ของเขาจะเป็นตัวยาวเลยนะคะ ทีนี้เราจะถักตัวยาวตัวสั้น แล้วแต่เราเลยนะ แล้วแต่เราดัดแปลง ดูตามต้นแบบก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยดัดแปลง เสื้อมันจะถักผ่าหน้า ฮูดถักทีหลัง ลายที่เริ่มมันจะเริ่มจากด้านล่าง มันจะเริ่มโดยการที่ถักเป็นลายลูกฟูกด้านล่างนะคะ ถ้าดูจากลักษณะของเสื้อต้นแบบที่นางแบบใส่อยู่ตรงเนี้ย ไหมเขาจะเป็นไหมพรมเส้นใหญ่นะคะ เป็นไหมฟู เนี่ยค่ะ เส้นใหญ่มาก ดูจากลาย ลายเขาถักออกมา ข้างละหนึ่งลาย มันได้ลายใหญ่แบบนี้เลย นั่นแสดงว่าเส้นไหมของเขาใหญ่มากนะคะ ของพี่เมย์จะใช้สี่พายสองเส้นนะคะ ก็ยังถักได้ไม่เท่าของเขานะคะ ตอนที่เราเริ่มเราจะเริ่มจากด้านล่างขึ้นมา ความสูงตามต้องการเลย พอได้ความสูงตามต้องการเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสลับสีเป็นรูปหัวใจน้อยๆตัวนี้ค่ะ สลับสีเสร็จแล้วตัวนี้จะเป็นลายใหญ่ ลายใหญ่เดี๋ยวเราต้องมาคำนวณอีกทีนึงว่าด้วยไหมของเราเองด้วยแรงมือตัวเราเองเนี่ย เราอาจจะถักได้ไม่เหมือนต้นแบบ ความถี่อาจจะเยอะกว่า ลายตัวนี้อาจจะมีมากกว่าต้นแบบที่เขาถักโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วสลับสีก็คือใช้สีขาวมาสลับกับสีแดง ถักขึ้นมาจนถึงตรงแนวรักแร้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราลดแขน พอลดแขนแบ่ง มันจะแบ่งเป็นด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ถักลดแขนขึ้นมาถึงหัวไหล่ ถักขึ้นมาถึงหัวไหล่ ข้างหน้านี่จะถักตรงขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังลดคอแล้วเชื่อมต่อกันตรงหัวไหล่ตรงนี้ ถักแขนเสื้อ ฮูดถักทีหลัง ลายตัวนี้เขาใช้โครเชต์เก็บนะคะ ตัวนี้ สาบเสื้อถักทีหลังแล้วใช้ลายโครเชต์เก็บ พี่เมย์ไม่ถัก จะไม่ถักเก็บขอบแบบนี้นะคะ จะถักกระดุมให้มันฝังไปในตัวของสาบ เราดัดแปลงได้นะ ทีนี้เรามาดูต้นแบบ อันนี้ขนาดของต้นแบบที่เขาวางโครงให้ เราสามารถเลือกแบบได้ตามต้องการนะคะ ถ้าของเราเป็นขนาดรอบตัวนะคะ อันนี้เขาวัดแค่ครึ่งเดียว 49 ขนาดที่เราใช้ก็คือตัวหน้านะคะ ตัวขนาดไหล่ก็คือ 38 ขนาดแขนก็คือ 56 ขนาดช่วงที่ระหว่างไหล่ถึงตรงรักแร้ตรงนี้ก็คือ 9 ใช้เลขตัวหน้าถ้าเรา 49 ทีนี้ถ้ารอบตัวของเรา 55 ใช้เลขตัวที่2เนี่ยค่ะ มันจะมีเลขตัวที่2เลขตัวที่2เราเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะใช้ไซส์ไหน คอเสื้อก็เหมือนกัน ของพี่เมย์นะคะ รอบตัวจะ100เซน100เซนก็ใกล้เคียงกับ49นะคะ ถ้าพับครึ่ง ใช้ตัวหน้าค่ะ เลขตัวหน้า49 82 21แต่ตรงนี้ต้องการแขนให้มันกว้างขึ้นก็ประมาณ25ก็ได้ค่ะ ใส่สบาย นี่ก็ตัวหน้า38นะคะแล้วก็ ช่วงแขนเขาวัด3จังหวะนะคะ อันนี้ช่วงขอบนะ อันนี้ช่วงแขน อันนี้ช่วงแต่หัวไหล่จนถึงรักแร้ ลายที่เขาใช้ถักจะเป็นลายนี้ เวลาเราคำนวณเราก็ต้องมาดูจากช่องที่ถัก1ลายนะคะ มันใช้24นะคะ24หลัก เราก็ดูความสูง เดี๋ยวตอนที่ลงลายเพื่อที่จะสลับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีคำนวณอีกทีหนึ่ง ไหมที่เจ้าภาพส่งให้พี่เมย์เป็นไหมตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูภาพนะคะ มีสีแดงกับสีขาว สีแดงเนี่ยส่งมา 1,000 กรัมก็คือ1กิโล อันนี้ส่งมา300กรัมก็คือ3ขีดนะคะ หัวเข็มพี่เมย์จะใช้อยู่2เบอร์ ใช้4มิลถักขอบนะคะ แล้วก็ใช้5มิลถักตัวเสื้อ เวลาถักถัก2เส้นคู่ เคเบิลเส้นยาว80เซนหรือจะยาวมากกว่า80เซนก็ได้ ใช้ได้ทั้งกรณีที่เป็นเปลี่ยนหัวได้ แล้วก็กรณีที่เป็นเปลี่ยนหัวไม่ได้ ถ้ากรณีที่มันเป็นแบบเปลี่ยนหัวไม่ได้นะคะ คุณจะต้องมี4มิลอยู่ในสายยาว80เซน1เส้น5มิลอยู่ในสายยาว80เซน1เส้น ถ้าคุณมีแบบเปลี่ยนหัวได้ คุณมีหัว2อันมีเส้น1อันนะคะ ขนาดของตัวเสื้อที่จะต้องถัก ตัวเสื้อที่ถักเวลาเราวัดขนาดพอดีพอดีไม่ต้องเผื่อ รอบอกส่วนที่กว้างที่สุดอกพุงสะโพกนะคะ ส่วนไหนกว้างที่สุดใช้ส่วนนั้น พี่เมย์ถักขนาดเบอร์ L ก็คือ100เซน ความยาวตัวเสื้อที่จะถักก็คือประมาณ60เซน ความยาวแขนเสื้อ58เซน ไอเดียลายถักอันนี้เป็นอีกลายหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งใกล้เคียงกัน แล้วแต่เราเลือกนะ อันนี้ไอเดียถักฮูด โอเค เรามาดูอุปกรณ์ค่ะ เรามาดูไหมดูอุปกรณ์ที่พี่เมย์จะใช้ถักนะคะ ดูไหมก่อน ไหมจะเป็นไหมสองสีนะคะ สีแดงจะเป็นสีหลักในการถักตัวเสื้อ สีขาวจะเป็นสีแต่ง เจ้าภาพส่งไหมตัวนี้มาให้พี่เมย์นะคะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าซื้อที่ไหนนะ หนึ่งม้วน หนึ่งม้วนมัน50 กรัมนะคะ เป็น milk cotton เป็นขนาด4พาย นี่นะเขาจะบอกไปเลยว่าเป็น4พาย เหมือนกันอันนี้ก็เป็น4พาย เบอร์อันนี้เบอร์24ส่วนเบอร์นี้เบอร์63นะคะ63เป็นออกสีขาว ข้อมูลมีเท่านี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหลักในการที่เราใช้ เวลาถัก มีวิธีใช้อยู่2วิธี เราเปิด2ม้วนพร้อมกัน แล้วก็ดึงออกมาข้างละเส้นก็ได้ หรือเราจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ1เส้นดึงออกจากข้างนอก อีก1เส้นดึงจากข้างใน แบบนี้ ถ้าเขากอไว้ดีมันจะไม่ออกเป็นขยุ่มแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จับปลาย ถ้าเราเตรียมไหมนะคะ ให้เราจับปลายชนกันแบบนี้ แล้วเราจับรวบ เราต้องดึงไหมตัวนี้ก่อนให้มันพ้นไอ้ปุ่มตัวเนี้ย เราถึงจะเอาไปใช้งานได้ ดึงแบบนี้ก่อนนะคะ ถ้ามันออกมาเป็นก้อนนะ จับคู่ จับคู่พอคู่มันหายไปเสร็จแล้วย้อนอย่างนี้ อย่างเงี้ยจะไม่พัน นี่นะคะ ดึงมาข้างหน้าแล้วดึงย้อน แล้วเวลาใช้ก็เริ่มจากจุดที่มันทบกัน สีขาวก็เหมือนกันใช้2เส้น สีขาวยังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะคะ อุปกรณ์อันต่อไปไม้นิดพี่เมย์ใช้ไม้นิดแบบเปลี่ยนหัวได้นะคะ มันจะมีเคเบิล ตัวนี้ค่ะ เป็นเคเบิล80 เซนนะคะ หัวไม้นิดตัวนี้5มิล 5 มิลจะใช้ถักตัวเสื้อเป็นอย่างยาวหรืออย่างสั้นก็ได้ ส่วนตัวนี้ เป็นไม้นิดหัวขนาด4มิลนะคะ ถ้าเป็นแบบเปลี่ยนหัวได้ก่อนนะ มันจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่มาช่วยก็คือตัวงอ ตัวงอตัวหน้าตาแบบนี้จะใช้ในการเปลี่ยนหัวเข็ม นะคะ ต่อไป ก็จะมีตัวพักห่วง ตัวพักห่วงเวลาเราพักเวลามีการแบ่งข้างหน้าข้างหลัง เข็มปัก cross stitch เอาไว้เก็บเศษ แล้วก็ marker นะคะ แล้วก็ขนาด ต่อไปเป็นขนาดที่เราจะต้องถัก ขนาดที่จะต้องถักพี่เมย์จะถักโดยที่ รอบตัวส่วนกว้างก็คือ100เซน 10 เซนได้16หลัก เพราะฉะนั้นถ้าเป็น1เซน1เซนก็เอา10หาร16ก็จะได้ 1.6 เก็บตัวนี้ไว้เราได้ใช้ ทีนี้รอบตัวที่เราจะถักรอบตัวเสื้อ100เซน เราอยากรู้ว่าจะต้องเริ่มทั้งหมดกี่ห่วงเอา100เซนคูณด้วย 1.6 จะได้ออกมาทั้งหมด160ห่วง160ห่วงนะคะทีนี้เสื้อของเราเนี่ยมันจะเป็นเสื้อแบบนี้ เวลาเราเริ่มเราจะเริ่มถักเป็นแผ่นยาวพอแผ่นยาวเสร็จแล้วพับทบครึ่งอันนี้ข้างหน้าอันนี้ข้างหลังแล้วก็มี อันนี้ข้างหน้าขวาหน้าซ้ายแล้วก็มีแผ่นหลังนะคะ ถ้าคลี่ออกมามันก็จะเป็นแผ่นยาวๆหน้าตาแบบนี้ แผ่นยาวแบบนี้ถ้าเราเริ่มต้นนะ แล้วมันก็จะแบ่งเป็นนี่อย่างนี้ อันนี้ข้างหลัง ข้างหน้า ข้างหน้า ถ้าพับก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นตัวนี้จนถึงจุดเริ่มต้นตัวนี้ทั้งหมด160ทีนี้ถ้าเราแบ่งมันจะลงตัวไหม160ถ้าแบ่งครึ่งก็คือได้80นะคะ80ก็จะอยู่ตรงห่วงหลัง80อยู่ข้างหน้า40ข้างหน้า40พี่เมย์ลงตัวพอดี ทีนี้ของคุณถ้าไหมไม่เหมือนของพี่เมย์ใช้ ไหมของคุณเส้นเล็กกว่าไหมของคุณเส้นใหญ่กว่าโจทย์ตัวนี้คือสำคัญที่สุดนะคะพี่เมย์ได้แล้วนะคะว่าเราจะเริ่มต้นโดยที่ป้อนห่วงเข้าไปทั้งหมด160ห่วง พอเราป้อน160ห่วงเสร็จแล้วนะคะ เราจะถักลายลูกฟูก ลายลูกฟูกของเราจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ลูกฟูกจะเป็นลูกฟูกใหญ่นะคะ ขึ้น2ลง2แต่สำหรับ EP 1 ตรงนี้ให้เราป้อนห่วงเข้าไปในไม้นิดที่เราต้องการถักไม้นิดที่จะถักขอบให้เป็นไม้นิด4มิลป้อนห่วงเข้าไปจำนวนทั้งหมด160ห่วง คุณใช้ไหมสีอะไรถักก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่เราเลยนะ เราจะป้อนห่วงเข้าไปทั้งหมด160ห่วงเวลาเราเผื่อไหมนะคะให้เรานับแบบนี้ เราต้องวัดออกมาก่อน เอาไหมนี้นะคะพันตัวนี้20ครั้ง เราจะได้ออกมาว่าถ้าเราขึ้น20ห่วงมันใช้ไหมประมาณนี้ ถ้า20ทบครึ่งมันจะเป็น40นะคะ40 60 80นี่นะคะ80จะได้ประมาณนี้ ถ้าเราคลี่80ออกแล้วรวบ2ยาวเลยค่ะ มันจะได้160 160จะใช้ไหมประมาณนี้เนี่ยค่ะมันจะได้ไหมยาว พอเราได้ไหมแบบนี้เสร็จแล้ว วิธีป้อนนะคะ เราจะป้อนห่วงโดยการขึ้นแบบ tubular cast on นะคะ tubular cast on เวลาเริ่มมันจะทำให้ตรงปลายตรงนี้ไม่รั้ง ทีนี้ตอนที่ป้อนเข้าไปให้คุณป้อนตามจำนวนที่คุณจะถัก ตรงนี้พี่เมย์ถักเสร็จแล้วนะคะ ก็คือ160นะ จะสาธิตช่วงสั้นให้ดูเราจะได้เห็นลายชัดนะ พอเรากะขนาดไหมได้ อันนี้สมมติว่าได้160แล้วนะคะ วิธีป้อนนะ เราจะป้อนห่วงแบบ tubular cast on นะ ทางที่เป็นเส้นสั้นหันเข้าหาตัวเรา มือจับแบบนี้ค่ะ นี่เรารวบ2เส้นไว้ ตัวนี้นะคะ บิด หรือจะใช้แบบนี้บิดก็ได้ นี่นะคะ จิ้มลงแล้วหมุน มันจะเป็นลาย knit นะคะ knit ต่อไปลาย purl นะ มันจะใช้หมุนแบบนี้นะคะ purl ปัดข้างล่างขึ้น อันนี้ purl knit นะคะ ลงข้างล่าง ขึ้นตรงกลาง ปัดข้างบนลงมา อันนี้ลาย knit ลาย purl มันจะนูนขึ้นมา ลาย knit จะเป็นแบบนี้ ต่อไป purl purl หมุนหลัง ขึ้นมา ลาย knit นะคะ หมุน ขึ้นนี่ตวัดลง ต่อไปลาย purl ต่อไปลาย knit ไปลาย purl ไปลาย knit ลาย purl ลาย knit ลาย purl ลาย knit ลาย purl 2 4 6 8 10 12 14 ลาย knit ลาย purl ลาย knit ลาย purl ให้เราป้อนห่วงเข้าไป ลายมันจะจบตรงนี้ด้วยลาย purl นะคะ มันถึงจะครบคู่กันพอดี เลขมันจะต้องเป็นเลขคู่ เรานับจำนวนให้ดี ของเราจะต้องป้อนเข้าไป160ห่วงนะของพี่เมย์2 4 6 8 10 12 14 16 18พี่เมย์ถักให้ดู18ห่วง ตอนนี้ให้คุณป้อนห่วงเข้าไปหน้าตาแบบนี้นะคะ ทั้งหมดตามจำนวนที่คุณต้องการถัก แล้ว EP 2เราจะมาถักจาก1คูณ1ปรับลายให้เป็น tubular cast on 2คูณ2ดูได้ที่ EP 2นะคะ เดี๋ยว EP นี้มันจะยาวเกินไป ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักนะ คุณสามารถอ่านได้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ตามข้อมูลไปที่เว็บไซต์พี่เมย์ได้ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ